สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอกสารชิ้นสำคัญเลย เป็นรายงานผลการดำเนินงานรอบ หก เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
จากสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า สปพม นะครับ
ใช่ค่ะ เอกสารนี้ก็เหมือนเป็นเอ่อสมุดพกครึ่งปีแรกเลยนะคะว่าแผนงานต่างๆ ที่เขาวางไว้ในแผนปฏิบัติราชการตั้งแต่ตุลา หกสิบเจ็ด ถึงมีนา หกสิบแปด เนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ครับผม
มีอะไรเด่นๆบ้าง หรือว่าเจอปัญหาอะไรระหว่างทางก็น่าสนใจดีค่ะ
ก็คือมาดูกันว่า สปพม ซึ่งเป็นเหมือนเอ่อหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อนนโยบายสังคมของบ้านเราเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตพวกเราทุกคนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ผมว่ารายงานแบบนี้รายละเอียดมันต้องเยอะมากแน่ๆ วันนี้เราคงต้องมาช่วยกันย่อยให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ว่ามีอะไรสำคัญสำคัญที่ควรรู้บ้าง
แน่นอนค่ะ รายงานนี้ครอบคลุมหลากหลายเรื่องมาก ๆ ตั้งแต่เรื่องใหญ่แบบการวางนโยบายเลยนะคะ ไปจนถึงการลงพื้นที่จริง ๆ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง
ครับหรือการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ การแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ อันนี้ก็เรื่องใหญ่ แล้วก็ยังมีเรื่องการพัฒนาองค์กรของเขาเองให้ทันสมัยด้วยค่ะ คือสะท้อนภารกิจที่เยอะมากจริง ๆ ของพม
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูประเด็นสำคัญจากรายงานนี้กันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่รู้จะเป็นเรื่องใหญ่สุดเลยมั้งครับ คือ การวางแผนกำหนดทิศทางนโยบายเพื่อคุณภาพชีวิตคนไทย
ใช่ค่ะ อันนี้อยู่ในแผนปฏิบัติราชการเรื่องที่หนึ่งเลยอ่ะ เน้นเรื่องการพัฒนานโยบาย ยุทธศาสตร์ ให้มันตอบโจทย์ความท้าทายใหม่ ๆ ของสังคม
อืม โดยเฉพาะเรื่องคุณภาพชีวิตคนทุกช่วงวัยเลยนะคะ ในแผนนี้ก็มีหลายโครงการย่อยๆ ที่น่าสนใจ อย่างเช่น การเตรียมจัดงานใหญ่ Social Development Expo สองพันยี่สิบห้า
อ๋อ มีงาน Expo ด้วย
ค่ะ แต่ดูเหมือนตอนนี้จะยังอยู่ในช่วงเตรียมงานนะคะ มีการตั้งคณะทำงานแล้ว สาม ชุด แต่ว่างบประมาณก้อนใหญ่ สิบ ล้านบาทเนี่ย ยังไม่มีการเบิกจ่ายเลยในช่วง หก เดือนแรกนี้ค่ะ
ครับ งานใหญ่ก็คงต้องใช้เวลาเตรียมตัวนานหน่อย แล้วเรื่องการสร้างมาตรฐานการทำงานล่ะครับ เห็นมีพูดถึงมาตรฐานพมด้วย อันนี้เป็นยังไงครับ
อ๋อ ค่ะ มีค่ะ คือเขาพยายามจะยกระดับมาตรฐานการทำงานของสำนักงานพัฒนาสังคมและจังหวัด หรือที่เราเรียกพมจนะคะ
ครับพมจทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ ทั่วประเทศเลย มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการไปแล้วด้วย งบส่วนนี้ไม่เยอะมากค่ะ ประมาณ สองแสน บาท แล้วก็เบิกจ่ายไปเกือบหมดแล้วด้วย
อืม
อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขาตั้งใจจะให้การทำงานระดับจังหวัดเนี่ยมีมาตรฐานเดียวกันจริง ๆ
แล้วประเด็นร้อนๆ อย่างเรื่องวิกฤตประชากรล่ะครับ ที่เราได้ยินนโยบาย ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากรเนี่ย ในรายงานนี้เขาขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปยังไงบ้างครับ
เรื่องนี้ถูกรวมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการทำข้อเสนอแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวเลยค่ะ
อ๋อ อยู่ในแผนใหญ่
ใช่ค่ะ มีงบประมาณอยู่ราวๆสามล้านกว่าบาท เบิกจ่ายไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ประมาณล้านนิดๆค่ะ ก็สะท้อนว่าเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญที่สปพมกำลังวางแผนรับมืออย่างจริงจังค่ะ
การเอานโยบายไปใช้จริงในพื้นที่นี่สำคัญมากเลยนะครับ เห็นมีทั้งพมจ แล้วก็มีอีกหน่วยงาน คือสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ หรือสสว ที่มี สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ อันนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ
บทบาทของสสว นี่ก็น่าสนใจนะครับ ดูเหมือนจะทำหลายอย่างมากเลย
ใช่เลยค่ะ สสว ทั้ง สิบเอ็ด แห่งนี้เป็นเหมือนเอ่อแขนขาทางวิชาการแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนนโยบายในระดับภูมิภาคเลยนะคะ
ครับ
กิจกรรมเขาหลากหลายมาก งบรวมกันก็ประมาณ สิบหก ล้านบาท แต่ว่าการเบิกจ่ายยังน้อยอยู่ อาจจะเพราะเพิ่งเริ่มทำตามแผนก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับ
มีตั้งแต่เรื่องสื่อสารเชิงรุก อย่างสสว เก้า ที่เชียงรายเขาจัดงานใหญ่รวมพลังสร้างสรรค์สวัสดิการชีวิตอะไปเมื่อเดือนมีนา
อ๋อ ที่เป็นข่าว
ใช่ค่ะ เพื่อสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็มีเรื่องทำรายงานสถานการณ์สังคม จัดการความรู้หรือ เค เอ็ม
ครับ
มีการทดลองแก้ปัญหาสังคมในพื้นที่เล็ก ๆ ที่เรียกว่า Social Lab ด้วยนะคะ พัฒนาฐานข้อมูล หรือแม้แต่พัฒนาคนของเขาเองก็มีค่ะ
ซ้ำดูสสว นี่บทบาทเยอะ แล้วก็สำคัญในการเชื่อมต่อนโยบายส่วนกลางกับพื้นที่จริง ๆ นะครับ นอกเหนือเรื่องวางแผนแล้วเนี่ย ในแผนงานแรกนี้ยังมีอีกประเด็นที่ผมว่าดูใหม่ และก็น่าสนใจมากคือ เรื่องการเตรียมความพร้อมให้กลุ่มเปราะบางรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่สปพม เขาให้ความสำคัญมากขึ้นจริง ๆ มีเป้าหมายชัดเจนเลยนะคะ คือต้องการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครเตือนภัยในชุมชนให้ได้เกือบเกือบสี่หมื่นสี่พัน คน
โห เยอะมาก
ค่ะ แล้วก็สร้างครูกอ
ครูกอ
ใช่ค่ะ ครูกอคือวิทยากรแกนนำในพื้นที่ที่จะไปถ่ายทอดความรู้เรื่อง climate change ต่อไปอีก ให้ได้กว่า เจ็ดพัน คนทั่วประเทศเลยค่ะ
โอ้โห เป้าหมายนี้ใหญ่จริง ๆ นะครับ แล้วโครงการที่ทำเรื่องนี้มีอะไรบ้างครับ แล้วคืบหน้าไปแค่ไหนแล้ว
มีโครงการหลักๆ อยู่ สอง โครงการค่ะ โครงการแรกชื่อ Climate Shield Project อันนี้เขาให้งบกับสสว ทั้ง สิบเอ็ด แห่งไปเลย
ครับ ให้สสวทำ
ใช่ค่ะ ให้ไปประเมินความเปราะบางในพื้นที่ตัวเอง แล้วก็ทำแผนรับมือ รวมถึงเร่งจัดอบรมสร้างครูกอนี่แหละค่ะ งบโครงการนี้ประมาณ เจ็ด ล้านบาท แต่เบิกจ่ายไปนิดเดียวเอง ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นค่ะ
อืม
ส่วนอีกโครงการหนึ่ง อันนี้ทำโดยกองตรวจราชการหรือกตร ก็เน้นสร้างครูกอเหมือนกัน
น่าวทำซ้อนกันเหรอครับ
คล้ายๆกันค่ะ แต่โครงการนี้งบค่อนข้างสูงกว่า คือ สามสิบ กว่าล้านบาท แล้วก็เบิกจ่ายไปเยอะแล้วด้วยเกินครึ่งเลย
อ๋อ แสดงว่าอันนี้ทำไปเยอะแล้ว
ค่ะ กิจกรรมน่าจะเดินหน้าไปพอสมควร แต่ในรายงานเขาก็เขียนปัญหาไว้นะคะ เช่น การหาวิทยากรที่เชี่ยวชาญจริง ๆ มันยาก หรือการประสานงานกับคนเยอะๆ แบบนี้มันก็ท้าทาย ซึ่งก็พอเข้าใจได้นะคะ เป้าเขาใหญ่ขนาดนี้
แสดงว่าเรื่อง climate change นี่ สปปม เอาจริงเอาจัง กำลังพยายามสร้างกลไกระดับพื้นที่มารองรับ แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่เยอะเหมือนกัน ทีนี้ขยับมาดูเรื่องการช่วยเหลือประชาชนแบบตรงๆ บ้างดีกว่าครับ ซึ่งอันนี้อยู่ในแผนปฏิบัติราชการเรื่องที่ สอง หัวใจสำคัญน่าจะอยู่ที่ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน หรือสรส ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สรสนี่เหมือนเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วเลยนะคะ เวลาเจอเคสที่เดือดร้อนเร่งด่วนหรือเคสวิกฤตที่เขาเรียกว่าเคสสีแดงอะค่ะ
กับเคสสีแดง
คือต้องเข้าไปจัดการทันที เป้าทั้งปีคือช่วยให้ได้ ห้าหมื่น เคส ในช่วง หก เดือนแรกเนี่ย สรสระดับจังหวัดทั่วประเทศ ช่วยเหลือไปแล้ว หมื่นเก้าพัน กว่ากรณี
เกือบ สองหมื่น
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเคสสีแดงนี่แหละ งบส่วนนี้ประมาณ สี่สิบ ล้าน เบิกไปแล้ว สามสิบสอง ล้านกว่า ถือว่าทำไปเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
สะท้อนว่าความต้องการช่วยเหลือเร่งด่วนในสังคมเราเนี่ย มันมีไม่น้อยเลยจริง
แล้วการทำงานของสรสนี่มีแค่ระดับจังหวัดนะครับ หรือว่ามีกลไกสนับสนุนอย่างอื่นอีก
ๆ มีหลายระดับค่ะ นอกจากสรสสวักแล้วก็มีสสวทั้ง สิบเอ็ด แห่งนั่นแหละค่ะ ที่คอยติดตามสนับสนุนการทำงานของสรสจังหวัดในกลุ่มจังหวัดที่ตัวเองดูแลอยู่
อ๋อ สสว ก็มาช่วยดูตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ งบส่วนนี้ประมาณ หก ล้านกว่าบาท เบิกจ่ายไปเยอะพอสมควร แสดงว่ามีการติดตามกันใกล้ชิด แล้วก็มีแผนจะปรับปรุงห้องทำงานของสรสส่วนกลางที่กรุงเทพด้วยนะคะ งบเกือบ เจ็ด ล้าน แต่ตอนนี้ยังหาคนมาทำไม่ได้
หาผู้รับจ้างอยู่
ค่ะ แล้วก็มีโครงการสนับสนุนการทำงานของสรสส่วนกลางเองด้วย อันนี้รวมถึงการวางแผนงาน สาม ปีข้างหน้าเลย งบก้อนนี้ใหญ่หน่อย สี่สิบสี่ ล้านกว่าบาท แต่เพิ่งเบิกไปไม่มากค่ะ
เห็นมีเรื่องซื้อรถด้วย อันนี้เกี่ยวกับการทำงานของสรสโดยตรงไหมครับ
เกี่ยวข้องทางอ้อมค่ะ เป็นโครงการซื้อรถยนต์ตรวจการงบประมาณ สิบสาม ล้านกว่าบาท
รถตรวจการ
ใช่ค่ะ เพื่อใช้ลงพื้นที่ตรวจราชการ ซึ่งการตรวจราชการนี่แหละค่ะ ที่จะไปช่วยติดตามประเมินผลการทำงานของหน่วยงานในพื้นที่ รวมถึงการทำงานของสรสด้วย
อ๋อ เข้าใจครับ
แต่โครงการนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนทำสัญญาค่ะ ยังไม่ได้รถมา
ครับผม การนำเทคโนโลยีมาใช้ก็น่าสนใจนะครับ เห็นมีพูดถึงระบบ เอ ไอ ด้วย
มีค่ะ มีโครงการพัฒนาระบบ เอ ไอ มาช่วยบริการประชาชน งบประมาณ หก ล้านกว่าบาท แล้วก็มีอีกโครงการคือพัฒนาระบบฐานข้อมูลของสรสเองเลยสำหรับการช่วยเหลือคุ้มครองนะคะ งบอันนี้ ยี่สิบห้า ล้านกว่า
ครับ
ทั้งสองโครงการนี้ส่วนใหญ่ยังอยู่ในขั้นทำสัญญา หรือเพิ่งเบิกจ่ายไปนิดหน่อย แต่ก็น่าสนใจนะคะ ที่เริ่มเอา เอ ไอ เข้ามาใช้ แล้วตัวระบบของสรสเองเนี่ยเขาบันทึกข้อมูลการให้บริการไปแล้วรวมๆ เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่ากรณี
โอ้โห เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ เยอะมาก แสดงให้เห็นปริมาณงานที่สรสต้องจัดการจริงๆ
ครับ นอกจากช่วยเหลือเร่งด่วนผ่านสรสแล้ว การสนับสนุนหน่วยงานหลักในพื้นที่อย่างพมจ ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะพมจ.เป็นด่านหน้าเลยที่เจอประชาชนทั่วไป เป้าหมายคือให้มีคนมารับบริการจากพมจ.ปีหนึ่งกว่า เจ็ดแสน ราย
ครับ
ในรายงานเขามีโครงการสนับสนุนภารกิจพมจ.แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกเป็นงบดำเนินงานสำหรับค่าใช้จ่ายประจำ เช่น ให้คำปรึกษา เยี่ยมบ้าน ส่งต่อเคสอะไรแบบนี้
อ๋อ ค่าใช้จ่ายทั่วไป
ใช่ค่ะ งบประมาณ หกสิบ ล้าน เบิกไปประมาณ สี่ ล้าน แต่ให้บริการประชาชนไปแล้ว สองแสน กว่ารายนะคะ ในช่วง หก เดือน
ครับผม
ส่วนที่สองคืองบลงทุน อันนี้สำหรับซื้อของหรือปรับปรุงสถานที่ต่างๆ งบส่วนนี้ หกสิบสาม ล้าน และน่าสนใจมากว่าเบิกไปสูงถึง ห้าสิบสาม ล้าน
โอ้โห งบลงทุนนี่เบิกเร็วมาก
เร็วมากค่ะ แต่ในรายงานก็เขียนว่าเจอปัญหาล่าช้าแล้วก็งบไม่พอด้วยเหมือนกันนะคะ
อ้าว เบิกเยอะแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ดี แล้วเรื่องการช่วยเหลือเป็นตัวเงินโดยตรงเลยเหรอครับ มีไหมครับแบบนี้
มีค่ะ เป็นโครงการเงินอุดหนุนช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาสังคมกรณีฉุกเฉิน อันนี้คือให้เป็นเงินช่วยเหลือไปเลย
ให้เงินสดเลย
ใช่ค่ะ ตั้งเป้าช่วย สี่หมื่น คนตลอดปี งบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ในช่วง หก เดือนแรกช่วยไปแล้วประมาณ สามพัน กว่าคน เบิกจ่ายเงินไปแล้ว ห้าสิบสาม ล้านกว่าบาทค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องการช่วยเหลือโดยตรง ทีนี้มาถึงอีกเรื่องใหญ่มากๆที่อยู่ในแผนงานที่สองเหมือนกัน และดูเหมือนเป็นเรื่องที่สปพมให้ความสำคัญมีกิจกรรมเยอะมากจริงๆ นั่นคือการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติที่บ้านเราให้ความสำคัญมาตลอด แล้วในรายงานนี้ก็สะท้อนชัดเจนเลยค่ะว่ากิจกรรมเยอะมากจริงๆ
ครับ
ครอบคลุมหลายมิติเลย ตั้งแต่การคัดกรองช่วยเหลือผู้เสียหายผ่านกลไกส่งต่อระดับชาติที่เรียกว่า เอ็น อาร์ เอ็ม
เอ็น อาร์ เอ็ม นะครับ
ค่ะ National Referral Mechanism ไปจนถึงการป้องกัน การดำเนินคดี การสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ การพัฒนานโยบาย ทำหมดเลยค่ะ
ตัวเลขผู้เสียหายที่คัดกรองผ่าน เอ็น อาร์ เอ็ม นี้น่าสนใจมากเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ
น่าสนใจแล้วก็น่ากังวลไปพร้อมกันค่ะ คือช่วง สาม เดือนแรกของปีงบประมาณตุลาคมถึงธันวาคม หกเจ็ด เนี่ย คัดกรองไปเกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย คน เจอคนที่เข้าข่ายเป็นผู้เสียหาย แปดสิบสอง คน
ครับ
เดือนมกราคม หกแปด คัดกรองประมาณ สองพันห้าร้อย เจอ หนึ่งร้อยเจ็ด คน เดือนกุมภาคัดกรองเกือบพัน เจอ สิบเจ็ด คน แต่พอมาเดือนมีนาคม หกแปด เท่านั้นล่ะค่ะ ตัวเลขพุ่งพรวดเลย
พุ่งยังไงครับ
คัดกรองไปเกือบ สามพัน คน แต่เจอคนที่เข้าข่ายเป็นผู้เสียหายเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ
ฮะ เกือบ พันห้าร้อย คนในเดือนเดียว นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ พอจะทราบสาเหตุไหมครับ จากในรายงาน
รายงานไม่ได้ลงรายละเอียดสาเหตุนะคะว่าทำไมตัวเลขมันพุ่งขนาดนั้นในเดือนมีนา แต่ว่ามันเป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากจริงๆ
ครับสำคัญมาก
ค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่ต้องตามต่ออย่างใกล้ชิดเลยว่า เกิดจากการตรวจเจอมากขึ้น หรือมีสถานการณ์อะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า โครงการที่ขับเคลื่อน เอ็น อาร์ เอ็ม เนี่ยใช้งบเกือบ สิบ ล้าน แต่เบิกไปแค่ล้านนิด ๆ เองค่ะ
อ้าว ทำไมเบิกน้อยจังครับ ทั้งที่ตัวเลขดูเยอะ
อาจจะสะท้อนว่ากิจกรรมส่วนใหญ่เป็นการประชุม วางระบบ หรืออบรม มากกว่าการช่วยเหลือโดยตรง ซึ่งอาจจะใช้งบจากส่วนอื่นหรือกองทุนนะคะ
อ๋อ เข้าใจละครับ และนอกจากการคัดกรองช่วยเหลือผ่าน เอ็น อาร์ เอ็ม แล้ว เรื่องค้ามนุษย์นี่เขาทำด้านอื่นอีกเยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะ ทั้งขับเคลื่อนนโยบาย ประชุมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศ เอ็น จี โอ ต่างประเทศ เพื่อนบ้านกัมพูชา ลาว เมียนมา
ครับ
เตรียมทำรายงาน ที ไอ พี Report ส่งอเมริกา ทบทวนกฎหมาย พัฒนาระบบฐานข้อมูล อี เอ เอช ที งบส่วนนี้รวมๆเกือบ สามสิบ ล้าน เบิกไปประมาณ สิบ ล้านค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีการสร้างความเข้าใจ สร้างความตระหนักรู้ พัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ สร้างวิทยากรรณรงค์ในกลุ่มเด็กๆ เยาวชน งบอีกประมาณ สิบห้า ล้าน เบิกไปเกือบ ห้า ล้านค่ะ
โอ้โห ดูเหมือนทำครบวงจรจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่นโยบาย ป้องกันช่วยเหลือ แล้วการดูแลผู้เสียหายที่ระบุตัวได้แล้วล่ะครับ เขาไปอยู่ที่ไหนยังไงต่อครับ
ผู้เสียหายก็จะได้รับการดูแลในสถานคุ้มครองของรัฐ แปด แห่งค่ะ แล้วก็มีบ้านภูมิเวศอีกแห่ง ตอนสิ้นเดือนมีนามีผู้เสียหายอยู่ในความดูแลทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ
ครับผม
งบประมาณส่วนนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะ เกือบ หกสิบ ล้าน เบิกไปแล้วประมาณ ยี่สิบ ล้าน นอกจากนี้ก็มีการพัฒนาระบบบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยค่ะ
มีกองทุนเฉพาะสำหรับเรื่องค้ามนุษย์ด้วยใช่ไหมครับ เห็นในรายงานพูดถึงกองทุนนี้ทำอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ กองทุนเพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ หลักๆทำสามอย่างค่ะ หนึ่ง คือช่วยเหลือผู้เสียหายโดยตรง อันนี้ทำได้เกินเป้าครึ่งปีแรกไปเยอะเลยค่ะ ช่วยไปเกือบ เจ็ดร้อย รายจากเป้า ห้าร้อย
โอ้ทำได้ดี
ค่ะ สอง คือสนับสนุนโครงการป้องกันปราบปรามของหน่วยงานอื่น อันนี้ยังทำไปได้ สิบสี่ โครงการจากเป้าทั้งปี เจ็ดสิบ โครงการ
อ๋อ อันนี้ยังน้อยอยู่
ใช่ค่ะ ส่วนที่ สาม คือให้เงินรางวัลนำจับ แล้วก็สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี อันนี้ก็ทำได้เกินเป้าเหมือนกัน สนับสนุนไป หนึ่ง ร้อยแปดสิบสี่ คดีจากเป้า หนึ่งร้อยสามสิบ คดี
ครับ
แสดงว่ากลไกเรื่องช่วยผู้เสียหายโดยตรงกับเรื่องคดีเนี่ยค่อนข้างเดินหน้าได้ดีค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าเรื่องค้ามนุษย์นี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆ ยังมีประเด็นอื่นในแผนงานที่ สอง อีกไหมครับ
มีเรื่องการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้ก็ยังทำต่อเนื่องนะคะ มีการช่วยเหลือเยียวยาตามมติคอรมอไปแล้ว สี่พัน กว่าราย ใช้งบไป ห้าสิบห้า ล้านกว่าบาท จากงบทั้งหมดเกือบร้อยล้าน แล้วก็มีการติดตามพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กๆเยาวชนในพื้นที่ด้วย แต่กิจกรรมส่วนเหล่านี้ดูจะล่าช้าไปบ้างเพราะเจอปัญหาน้ำท่วมอะค่ะ
ครับผม เข้าใจได้ครับ ยังมีเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศอีกนิดหน่อยที่อยู่ในแผนนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นงานด้านต่างประเทศ เน้นขับเคลื่อนกรอบความร่วมมือต่างๆ แล้วก็เรื่อง เอส ดี จี ส์
ครับ เอส ดี จี
ค่ะ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน มีงบสนับสนุนทั่วไป เช่น ค่าใช้จ่ายคน ค่าเดินทาง ค่ารับรองแขกอะไรแบบนี้ แล้วก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจคือการขับเคลื่อน เอส ดี จี ในระดับพื้นที่ เขาจัดประชุมเรื่อง เอส ดี จี ข้อ ห้า ความเสมอภาคทางเพศไปเมื่อเดือนมีนาคม แล้วก็มีการเดินทางไปประชุมต่างประเทศด้วยค่ะ
โอเคครับ นั่นคือภาพรวมของแผนงานที่ สอง ซึ่งดูจะเน้นเรื่องการลงมือปฏิบัติ ช่วยเหลือโดยตรงเป็นหลักเลยนะครับ ทีนี้แผนงานที่ สาม ว่าด้วยการพัฒนาระบบสวัสดิการและนวัตกรรมทางสังคม อันนี้ดูเหมือนจะเน้นเรื่องการใช้ความรู้วิจัยมาพัฒนางานใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แผนนี้เน้นเอาองค์ความรู้ งานวิจัย นวัตกรรมมายกระดับคุณภาพชีวิต แล้วก็พัฒนาระบบสวัสดิการค่ะ
ครับ
เป้าหมายหลักคือทำข้อเสนอเชิงนโยบายที่มาจากข้อมูลการวิเคราะห์จริง ๆ มีโครงการเด่นคือการวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็เตือนภัยทางสังคม
อ๋อ มีเตือนภัยด้วย
ใช่ค่ะ เขาออกรายงานเตือนภัยฉบับแรกเรื่อง climate change ไปแล้วกำลังทำฉบับ สอง เรื่องผลกระทบจากเทคโนโลยีอยู่ค่ะ
ครับ
โครงการนี้กับโครงการอื่น ๆ ในแผนนี้ส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก ๆ ค่ะ หรือยังไม่มีการเบิกจ่ายงบเลย ซึ่งอาจจะเป็นงบก้อนเล็ก ๆ ด้วยอะหลักแสนบาทต่อโครงการเลยแบบนี้
อืมดูเหมือนแผนด้านนวัตกรรมวิจัยนี้จะยังอยู่ในช่วงเอ่อตั้งไข่ หรือยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมเท่าไหร่ในช่วง หก เดือนแรกนี้นะครับ มาถึงแผนสุดท้ายแผนที่ สี่ คือการพัฒนาตัวองค์กรสปพมเอง ให้มีประสิทธิภาพทันสมัย
ใช่ค่ะ แผนนี้ครอบคลุมเรื่องบริหารจัดการภายในองค์กรล้วนๆเลย ตั้งแต่ค่าใช้จ่ายพื้นฐาน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าตึก การซ่อมแซม ซึ่งในรายงานก็บอกนะคะว่ามีปัญหาล่าช้า
อ้าว มีปัญหาด้วย
ค่ะ การจัดซื้อพัสดุก็เจอปัญหางบไม่พอของขาดตลาด การเช่าระบบสื่อสารต่างๆ อินเทอร์เน็ต ระบบประชุมทางไกล
ครับ
ไปจนถึงการสนับสนุนการทำงานของพมจ แล้วก็การจ้างคนด้านไอทีมาช่วยรองรับยุคดิจิทัลด้วยค่ะ
การยกระดับเรื่องความโปร่งใสในการทำงานหรือ ไอ ที เอ ก็อยู่ในแผนนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญเลย มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการไป สาม ครั้ง เพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องการประเมินคุณธรรมความโปร่งใส หรือ ไอ ที เอ แล้วก็เรื่องต่อต้านทุจริต
ครับ
ใช้งบไปประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านเบิกไปเกือบครึ่งค่ะ นอกจากนี้ก็มีโครงการย่อยๆ เพื่อพัฒนาคน พัฒนาระบบงานภายในองค์กร เช่น ระบบบริการประชาชน การบริหารงานบุคคล อะไรทำนองนี้ค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้วนะครับ จะเห็นว่าในช่วง หก เดือนแรกของปีงบประมาณ หกแปด เนี่ย สปพม มีภารกิจที่โอ้โห กว้างขวางหลากหลายมากจริง ๆ นะครับทำตั้งแต่เรื่องใหญ่ระดับนโยบาย ไปจนถึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ประชาชนรายคน และยังต้องพัฒนาองค์กรตัวเองไปด้วยอีก
ใช่ค่ะ มีความพยายามขับเคลื่อนหลายเรื่องสำคัญมาก ๆ พร้อม ๆ กันเลย ทั้งเรื่องใหญ่ ๆ อย่างวิกฤตประชากร การรับมือ climate change ที่เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ
ครับ
เรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยดูจะเข้มข้นเป็นพิเศษเลย ทั้งในแง่กิจกรรมที่ทำแล้วก็สถานการณ์ที่เอ่อน่ากังวลที่เราคุยกันไป
ใช่ครับ ตัวเลขน่าตกใจมาก
ค่ะ รวมถึงการนำเทคโนโลยีมาใช้ การสร้างความโปร่งใสในการทำงานด้วยค่ะ
ตัวเลขงบประมาณการเบิกจ่ายที่อยู่ในรายงานนี้ก็ช่วยสะท้อนภาพความคืบหน้าได้ดีเหมือนกันนะครับ บางโครงการก็เดินหน้าเร็วเบิกจ่ายสูง แต่บางโครงการก็ยังดูเหมือนเพิ่งเริ่ม หรือว่าติดปัญหาอุปสรรค ที่เขาก็ระบุไว้ชัดเจนดี อย่างความล่าช้าในการจัดซื้อจัดจ้าง หรือข้อจำกัดเรื่องงบเรื่องคน
ซึ่งข้อมูลพวกนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันช่วยให้เราในฐานะประชาชน หรือสังคมเนี่ยได้เห็นภาพว่าทรัพยากรของประเทศ ภาษีของเรา มันถูกนำไปใช้อย่างไรบ้าง ในการพัฒนาสังคม
ครับ
มีกลไกอะไรที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อดูแลคนกลุ่มต่างๆ ตั้งแต่เด็ก คนพิการ ผู้สูงอายุ ไปจนถึงคนที่เดือดร้อน หรือตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมร้ายแรงอย่างการค้ามนุษย์
การเข้าใจภาพรวม ความเคลื่อนไหวที่เหล่านี้ มันทำให้เราเห็นทั้งความตั้งใจ ความคืบหน้าจริง ๆ แล้วก็แน่นอนความท้าทายที่หน่วยงานรัฐอย่างสพมเขากำลังเจออยู่ ในการทำภารกิจเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยให้ดีขึ้นนะครับ
และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็มีคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ให้เราได้ติดตามกันต่อในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ประเด็นแรกที่ชัดมากเลยคือ ตัวเลขผู้ที่อาจจะเป็นผู้เสียหายค้ามนุษย์ที่มันพุ่งสูงปรี๊ดในเดือนมีนาคมนะคะ มันเกิดจากอะไรกันแน่
นั่นสิครับ
แล้วสพม กับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะมีแนวทางรับมือแล้วก็ช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ในระยะยาวยังไงต่อไป อันนี้น่าติดตามมากค่ะ
น่าติดตามมากจริง ๆ ครับ อีกประเด็นคือ การลงทุนลงแรงสร้างครูกอ หรือวิทยากรแกนนำด้าน climate change จำนวนมากตั้ง เจ็ดพัน กว่าคนเนี่ย จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในการรับมือภัยพิบัติ ในระดับชุมชนได้จริง แล้วก็ยั่งยืนแค่ไหน มันต้องเอาใส่ปัจจัยอะไรอีกบ้าง นอกจากการอบรมอย่างเดียวหรือเปล่า
ใช่ค่ะคำถามดีมากเลยหรือ ในมุมของการพัฒนาองค์กรเอง การลงทุนด้านดิจิทัล พัฒนา เอ ไอ การเน้นเรื่องความโปร่งใส ไอ ที เอ ที่ทำทำกันไปเนี่ย จะส่งผลให้การบริการประชาชนมันมีประสิทธิภาพโปร่งใสรวดเร็วขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมได้เมื่อไหร่ แล้วก็อย่างไร
ครับผม
นี่คือคำถามสำคัญที่เราคงต้องรอดูคำตอบจากการทำงานของสปพมในช่วงเวลาต่อไปค่ะ
ครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ และเราคงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ